อาณาจักรลูมินัสที่รุ่งเรืองภายใต้การปกครองของกษัตริย์อเล็กซานเดอร์เผชิญกับวิกฤตการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเจ้าชายอาเดรียนทายาทเพียงคนเดียวของบัลลังก์หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยท่ามกลางคืนแห่งความมืดมิด ไม่มีใครรู้ว่า เขาถูกลักพาตัวหรือหนีหายไปเองความหวาดกลัว และความโศกเศร้าปกคลุมอาณาจักร เจ้าชายของเราอยู่ที่ไหน เราต้องตามหาเขาให้พบ เสียงของชาวบ้านต่างพากันร้องทุกข์กษัตริย์อเล็กซานเดอร์รู้สึกถึงความสูญเสียอย่างลึกซึ้งแต่ไม่ยอมแพ้ที่จะตามหาเจ้าชาย ในเวลาเดียวกันลีอาน่าหญิงสาวผู้เติบโตในหมู่บ้านเล็กๆห่างไกลจากเมืองหลวงได้รับความฝันแปลกประหลาดในความฝันเธอ เห็นเจ้าชายอาเดรียนติดอยู่ในสถานที่ลึกลับที่เต็มไปด้วยเงามืดและอันตราย ข้าไม่รู้ว่าความฝันนี้หมายถึงอะไร ลีอาน่ากล่าวกับตัวเอง แต่ข้ารู้สึกว่ามันไม่ใช่เพียงแค่ฝันธรรมดา ด้วยความกล้าหาญและความเชื่อในลางสังหรณ์ของตนลีอาน่าตัดสินใจที่จะออกเดินทางเพื่อตามหาเจ้าชายที่หายตัวไปเธอ เชื่อว่าความฝันนั้นคือคำใบ้ที่จะนำพาเธอไปยังที่ที่เจ้าชายถูกขังอยู่ ข้าต้องหาทางเข้าไปในปราสาท และพบกับกษัตริย์ข้าต้องบอกพวกเขาถึงสิ่งที่ข้าฝัน ลีอาน่ากล่าวอย่างมุ่งมั่นขณะที่เธอเตรียมตัวออกเดินทาง การเดินทางของลีอาน่าเพื่อตามหาเจ้าชายอาเดรียนได้เริ่มต้นขึ้นท่ามกลางความไม่แน่นอน และอันตรายที่เธอยังไม่รู้ว่าจะต้องเผชิญ หลังจากออกเดินทางจากหมู่บ้านลีอาน่าเดินลัดเลาะผ่านป่า และทุ่งกว้างเพื่อมุ่งหน้าไปยังปราสาทของกษัตริย์อเล็กซานเดอร์ระหว่างทางเธอรู้สึกถึงความไม่ปกติในอากาศป่าที่เธอเดินผ่านเริ่มเต็มไปด้วยหมอกหนา และเงามืดที่เคลื่อนไหวอย่างเงียบงัน บางสิ่งบางอย่างกำลังเฝ้าดูเราอยู่ ลีอาน่าพึมพำกับตัวเองเธอจับไม้เท้าแน่นขึ้น และเตรียมพร้อมสำหรับสิ่งที่อาจเกิดขึ้น ขณะที่เธอเดินลึกเข้าไปในป่าลีอาน่าก็พบกับชายชราคนหนึ่งนั่งอยู่ข้างทางเขามีแววตาที่เต็มไปด้วยความรู้และความลึกลับ เจ้ากำลังมองหาใครอยู่หรือเปล่า ชายชราถามด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลแต่ก็เต็มไปด้วยความลึกลับ ลีอาน่าหยุดเดินและตอบว่า ข้ากำลังมองหาเจ้าชายอาเดรียนข้าเชื่อว่า เขายังมีชีวิตอยู่ข้าได้เห็นเขาในความฝันข้าออกเดินทางเพื่อบอกข่าวนี้กับกษัตริย์ ชายชราเพียงยิ้มเล็กน้อยก่อนจะตอบกลับ เจ้าชายอาเดรียนยังมีชีวิตอยู่แต่เส้นทางของเจ้าจะไม่ง่าย พลังลึกลับที่ครอบงำอาณาจักรนี้ ได้ซ่อนเขาไว้ในสถานที่ที่ไม่ใช่ใครจะหาพบได้ง่ายๆ เจ้าหมายความว่ายังไง ข้าควรจะไปทางไหน ลีอาน่าถามด้วยความสงสัย ชายชรากลับไม่ตอบอะไรเพียงแต่ชี้ไปยังเส้นทางที่เต็มไปด้วยหมอก เจ้าจะพบคำตอบในที่แห่งนั้น แต่จงระวังพลังแห่งเงากำลังจับตาดูเจ้า เมื่อพูดจบชายชราก็หายตัวไปในหมอกทิ้งให้ลีอาน่ายืนอยู่ท่ามกลางความลึกลับที่ล้อมรอบเธอ ข้าต้องหาคำตอบให้ได้ ลีอาน่ากล่าวอย่างมุ่งมั่นก่อนจะเดินตามเส้นทางที่ชายชราชี้บอก หลังจากที่ชายชราลึกลับหายตัวไปในหมอกลีอาน่าตัดสินใจ เดินตามเส้นทางที่ถูกชี้ให้เห็นเธอรู้ดีว่าการตัดสินใจนี้อาจพาเธอไปสู่ความอันตราย แต่ด้วยความมุ่งมั่นที่จะตามหาเจ้าชายอาเดรียนเธอจึงไม่มีทางเลือกอื่น ป่าที่ยิ่งเดินลึกเข้าไปก็ยิ่งมืดมิดขึ้นเรื่อยๆหมอกหนาทึบปกคลุม ไปทั่วขณะที่เสียงลมพัดผ่านทำให้บรรยากาศน่าหวาดกลัวขึ้นทุกขณะ ที่นี่มันเงียบเกินไป ลีอาน่าพึมพำเบาๆขณะที่เธอเดินตามเส้นทางในป่ามืด ทันใดนั้นเงาสีดำขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นในหมอกมันไม่มีรูปร่างที่ชัดเจน แต่เต็มไปด้วยพลังมืดที่น่ากลัวลีอาน่ารู้สึกว่าตัวเองถูกเฝ้าดูเธอหยุดเดินและจับไม้เท้าแน่น ใครอยู่ที่นั่น เธอตะโกนแต่ไม่มีเสียงตอบกลับ เงาดำเริ่มเคลื่อนไหวเข้ามาใกล้เรื่อยๆลีอาน่ารู้ว่า เธอต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อป้องกันตัวเอง เธอยกไม้เท้าขึ้น และเริ่มร่ายมนต์ป้องกันแสงสว่างที่เธอเคยฝึกฝนไว้ ทันทีที่แสงจากไม้เท้าของเธอสว่างขึ้นเงามืดที่ล้อมรอบเธอค่อยๆถอยหนี แต่เธอรู้ว่านี่เป็นเพียงการเตือนจากพลังที่แข็งแกร่งกว่านี้ที่ยังคงซ่อนอยู่ ข้าจะไม่ยอมแพ้ ลีอาน่าตะโกนพร้อมกับเดินต่อไปตามเส้นทางที่ถูกซ่อนเร้น ไม่นานนักเธอก็มาถึงลานหินโบราณที่มีสัญลักษณ์เวทมนต์สลักอยู่บนพื้นลานหินนี้ถูกปกคลุมด้วยพลังลึกลับ และแสงจางๆจากสัญลักษณ์ที่เรืองแสง นี่คือลานหินในความฝันของข้า ลีอาน่าตะโกนด้วยความตื่นเต้น ที่นี่ต้องมีเบาะแสเกี่ยวกับเจ้าชายอาเดรียนแน่นอน เมื่อยืนอยู่บนลานหินโบราณที่เรืองแสงด้วยสัญลักษณ์เวทมนต์ลีอาน่ารู้สึกได้ถึงพลังลึกลับที่ล้อมรอบตัวเธอที่นี่คือสถานที่ที่เธอเห็นในความฝัน และเธอมั่นใจว่าเบาะแสเกี่ยวกับการหายตัวไปของเจ้าชายอาเดรียนอยู่ที่นี่ เธอค่อยๆก้มลงเพื่อสำรวจสัญลักษณ์สันวเทศบนพื้นพวกมันดูเหมือนตัวอักษรโบราณที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อนแต่เธอรู้สึกถึงการเชื่อมโยงบางอย่างระหว่างตัวเธอกับพลังนี้ข้าต้องหาวิธีอ่านมัน ลีอาน่าพึมพำเบาๆขณะที่เธอพยายามทำความเข้าใจกับสัญลักษณ์เหล่านั้น ทันใดนั้นเสียงกระซิบแผ่วเบาดังก้องขึ้นมาจากใต้ลานหิน ผู้ที่ถูกเลือกเจ้าคือผู้เดียวที่จะสามารถปลดล็อกความลับของที่นี่ได้ ลีอาน่าสะดุ้งเล็กน้อย แต่เธอยังคงยืนมั่นคง ใครอยู่ที่นั่น ไม่มีใครตอบกลับมานอกจากเสียงก้องของเวทมนต์ที่แผ่ออกมาจากลานหินลีอาน่ารู้ว่า เธอจะต้องทำบางอย่างเพื่อปลดปล่อยความลับที่ซ่อนอยู่ เธอค่อยๆยกไม้เท้าของเธอขึ้น และเริ่มร่ายมนต์ตามสัญชาตญาณของเธอแสงจากไม้เท้าของเธอเริ่มสว่างขึ้น และสัญลักษณ์บนลานหินก็เริ่มเปล่งแสงเจิดจ้ามากขึ้นเรื่อยๆ นี่คือกุญแจสำคัญ ลีอาน่ากล่าวด้วยความตื่นเต้น ข้าต้องทำให้สำเร็จ ขณะที่เธอร่ายมนต์ต่อไปลานหินก็เริ่มสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง และทันใดนั้นช่องลับขนาดใหญ่ก็เปิดขึ้นกลางลานลีอาน่ามองลงไป และเห็นทางเดินใต้ดินที่ดูเหมือนจะนำไปสู่ส่วนลึกของป่า นี่อาจจะเป็นทางไปสู่ที่ที่เจ้าชายอาเดรียนถูกขังไว้ ลีอาน่าพูดพลางเตรียมใจที่จะก้าวลงไปสู่ทางลับนั้น หลังจากที่ทางลับเปิดขึ้นกลางลานหินโบราณลีอาน่ามองลงไปเห็นบันไดหินที่ทอดยาวลงไปในความมืดเธอรู้ว่านี่คือก้าวสำคัญที่จะพาเธอไปสู่คำตอบที่เธอตามหา ไม่มีทางถอยอีกแล้วข้าต้องเดินหน้าต่อไป ลีอาน่าพูดเบาๆก่อนจะค่อยๆก้าวลงไปในทางเดินใต้ดินด้วยหัวใจที่หนักแน่นบรรยากาศในทางเดินเต็มไปด้วยความเงียบงันมีเพียงเสียงฝีเท้าของเธอที่ก้องสะท้อนบนผนังหินลีอาน่าถือไม้เท้าของเธอแน่นแสงจากปลายไม้เท้าส่องนำทางให้เธอในความมืดแต่เธอรู้สึกได้ว่ามีพลังบางอย่างที่ยังคงจับตามองเธออยู่เมื่อเธอเดินลึกลงไปเรื่อยๆลีอาน่าเริ่มได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาเสียงนั้นมาจากรอบด้านราวกับมีใครบางคนกำลังพูดถึงความลับที่ถูกปิดบังที่นี่มีบางอย่างถูกซ่อนไว้ลีอาน่าคิดในใจไม่นานนักเธอได้พบกับประตูหินบานใหญ่ที่ถูกสลักด้วยสัญลักษณ์เวทมนต์แบบเดียวกับที่เธอเห็นบนลานหินโบราณประตูนั้นดูเหมือนจะถูกปิดมานานหลายศตวรรษแต่แสงจากสัญลักษณ์บนประตูบ่งบอกว่ามีพลังบางอย่างยังคงทำงานอยู่ภายในนี่ต้องเป็นสถานที่ที่เจ้าชายอาเดรียนถูกขังไว้แน่นอนลีอาน่าพูดขณะเดินเข้าไปใกล้ประตูทันใดนั้นประตูหินเริ่มสั่นสะเทือนและเสียงก้องกังวานดังขึ้นจากข้างในเจ้าจะต้องผ่านการทดสอบหากเจ้าต้องการพบกับเจ้าชายลีอาน่ารู้ว่าเธอไม่มีทางเลือกเธอต้องก้าวผ่านการทดสอบนี้เพื่อช่วยเจ้าชายอาเดรียนให้ได้เมื่อประตูหินโบราณเริ่มเปิดออกลีอาน่ารู้สึกได้ถึงกระแสพลังที่พุ่งผ่านอากาศมันเหมือนกับเสียงกระซิบของเวทมนต์ที่เก่าแก่ และทรงพลังเมื่อเธอก้าวเข้าไปในห้องที่อยู่เบื้องหลังประตูบรรยากาศภายในห้องเงียบสงัดแต่เต็มไปด้วยความรู้สึกที่น่าขนลุกลานกลางห้องเต็มไปด้วยสัญลักษณ์เวทมนต์ที่เรืองแสงจางๆและตรงกลางมีแท่นหินที่ประดับด้วยลูกแก้วคริสตัลสีแดงหม่นลีอาน่ารู้สึกถึงแรงดึงดูดที่เชื่อมโยงกับพลังของคริสตัลนี้ แต่เธอก็ระมัดระวังเพราะการทดสอบที่ถูกเตือนไว้ยังคงไม่ได้เริ่มขึ้นข้าต้องเตรียมพร้อมเลียน่ากล่าวพลางยกไม้เท้าของเธอขึ้นเตรียมตัวทันใดนั้นเงาดำปรากฏตัวขึ้นจากทุกมุมของห้องเงาเหล่านั้นมีรูปร่างสูงใหญ่ และเต็มไปด้วยพลังมืดพวกมันเป็นวิญญาณโบราณที่ถูกปลุกขึ้นมาเพื่อทดสอบความกล้าของลีอาน่าการทดสอบนี้ไม่ใช่แค่การต่อสู้เสียงกระซิบแผ่วเบาจากวิญญาณกล่าวแต่คือการพิสูจน์ว่าเจ้ามีจิตใจที่แข็งแกร่งพอที่จะเผชิญกับความกลัวลีอาน่ารู้ว่าการต่อสู้กับวิญญาณพวกนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายแต่เธอต้องการพลังและความกล้าหาญเพื่อผ่านมันไปเธอเริ่มร่ายเวทมนต์ป้องกัน และพยายามรวบรวมความมั่นใจในตัวเองข้าจะไม่ยอมให้ความกลัวมาหยุดข้าลีอาน่าพูดออกมาอย่างหนักแน่นเงาเริ่มเคลื่อนที่เข้ามาใกล้ลีอาน่าใช้ไม้เท้าของเธอสร้างบาเรียแสง เพื่อป้องกันตัวเองและพลังแสงของเธอค่อยๆขับไล่เงามืดออกไปแต่เธอรู้ว่าการทดสอบนี้ยังไม่จบเจ้าจะต้องเลือกเสียงจากวิญญาณกล่าว เลือกว่าจะยอมปล่อยความกลัวหรือจะปล่อยให้มันครอบงำเจ้าเลียน่ารู้สึกได้ว่าการทดสอบครั้งนี้ไม่ได้เกี่ยวกับพละกำลังทางกายเท่านั้นแต่เกี่ยวข้องกับจิตใจของเธอด้วยเงามืดที่ล้อมรอบเธอเป็นเหมือนภาพสะท้อนของความกลัวที่เธอเก็บไว้ภายในพวกมันพยายามดึงเอาความไม่มั่นใจ และความหวาดหวั่นในตัวเธอออกมา เจ้าต้องตัดสินใจว่าจะแข็งแกร่งพอที่จะก้าวผ่านความกลัวหรือไม่ เสียงจากเงามืดก้องกังวาน ลีอาน่าหลับตาลงชั่วครู่สูดลมหายใจเข้าลึกๆแล้ว ค่อยๆปล่อยออก ข้าไม่กลัวพวกเจ้า และข้าจะไม่ปล่อยให้ความมืดมิดเข้าครอบงำข้า เธอเปิดตาขึ้นแสงจากไม้เท้าของเธอเริ่มสว่างขึ้นเรื่อยๆขณะที่เธอรวบรวมพลังแห่งแสงจากภายในตัวเองเงามืดที่เคยล้อมรอบค่อยๆถอยหนีออกไปพวกมันไม่สามารถทนรับแสงสว่างที่เปล่งออกมาจากตัวเธอได้อีกต่อไป ข้าจะไม่ยอมให้ความกลัวมาหยุดข้า ลีอาน่าประกาศด้วยความมั่นใจ ข้าจะหาทางช่วยเจ้าชายอาเดรียนให้ได้ ทันใดนั้นวิญญาณเงามืดทั้งหมดก็สลายตัวไปแสงที่เคยถูกกักขังในห้องเริ่มเปล่งประกายอย่างเต็มที่อีกครั้งสัญลักษณ์เวทมนต์บนพื้นเรืองแสงเจิดจ้าและประตูหินบานหนึ่งก็เปิดออก เจ้าผ่านการทดสอบแล้ว เสียงจากวิญญาณกล่าว จงเดินหน้าต่อไป เจ้าจะพบกับคำตอบที่เจ้าตามหา ลีอาน่ารู้สึกถึงความเบาสบายในใจของเธอ หลังจากที่เธอเอาชนะความกลัวของตัวเองได้เธอเดินผ่านประตูหินที่เปิดออกไป ซึ่งเป็นทางเดินสู่ความลับที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังการหายตัวไปของเจ้าชายอาเดรียน ลีอาน่าเดินผ่านประตูหินบานใหญ่ที่เปิดออกเธอรู้สึกได้ถึงพลังโบราณที่ล้อมรอบเธอขณะที่เธอเดินลึกเข้าไปในทางเดินยาว และมืดมิดด้านหน้าของเธอปรากฏเป็นห้องใหญ่ที่มีบรรยากาศลึกลับและเงียบงัน เมื่อเธอเข้าไปในห้องห้องนั้นถูกปกคลุมด้วยหมอกบางๆ และตรงกลางห้องมีแท่นหินขนาดใหญ่บนแท่นหินนั้นมีคริสตัลขนาดใหญ่ที่เปล่งแสงสีฟ้าเย็นๆลีอาน่ารู้สึกว่าคริสตัลนี้เชื่อมโยงกับการหายตัวไปของเจ้าชายอาเดรียน ข้ารู้ว่าคริสตัลนี้คือกุญแจสำคัญ ลีอาน่าพึมพำขณะเข้าไปใกล้แท่นหิน ทันใดนั้นเสียงก้องจากคริสตัลก็ดังขึ้น เจ้าที่ถูกเลือกเจ้ากำลังจะค้นพบความจริงที่ถูกปกปิดไว้มานาน แสงจากคริสตัลเริ่มส่องสว่างขึ้นเรื่อยๆ และภาพของเจ้าชายอาเดรียนปรากฏขึ้นในแสงนั้น แต่เจ้าชายถูกขังอยู่ภายในโลกแห่งพลังเวทมนต์ ลีอาน่าเห็นภาพเจ้าชายที่พยายามหาทางออกจากที่คุมขังนี้ เจ้าชายอาเดรียน ลีอาน่าตะโกนด้วยความตกใจ ข้าจะช่วยท่านออกมาให้ได้ แต่ก่อนที่เธอจะทำอะไรได้เงาดำขนาดใหญ่ก็ปรากฏขึ้นจากหมอกเงานั้น เป็นวิญญาณโบราณที่คอยปกป้องความลับของสถานที่นี้ ถ้าเจ้าอยากช่วยเจ้าชาย เจ้าต้องผ่านการทดสอบสุดท้ายวิญญาณกล่าว ลีอาน่ารู้ว่าการทดสอบนี้จะเป็นสิ่งที่ท้าทายที่สุด แต่เธอไม่มีทางถอยหนี เธอต้องหาทางปลดปล่อยเจ้าชายอาเดรียนจากคุกพลังเวทมนต์นี้ ลีอาน่ายืนมองไปที่เจ้าชายอาเดรียนซึ่งติดอยู่ภายในคริสตัลสีฟ้า เธอรู้ดีว่าการช่วยเจ้าชายออกมาจากคุกเวทมนต์นี้ เป็นภารกิจสำคัญที่สุด แต่เบื้องหลังของเธอวิญญาณเงามืดที่เป็นผู้พิทักษ์แห่งห้องนี้กำลังเตรียมทดสอบเธอ หากเจ้าปรารถนาจะปลดปล่อยเจ้าชายเจ้าต้องพิสูจน์ว่าเจ้ามีความกล้า และหัวใจที่บริสุทธิ์พอวิญญาณกล่าวด้วยเสียงเย็นชา ลีอาน่าหลับตาเพียงชั่วครู่เพื่อรวบรวมพลัง และความมุ่งมั่นของเธอ ข้าจะไม่ปล่อยให้ความกลัวมาหยุดข้าข้ารู้ว่าข้าไม่อาจทำได้ด้วยพละกำลังเพียงอย่างเดียว ข้าต้องใช้หัวใจที่บริสุทธิ์และความเชื่อมั่น เงาดำเริ่มเคลื่อนไหวเข้าใกล้ลีอาน่าขณะที่เธอชูไม้เท้าขึ้นพยายามควบคุมพลังแสงสว่างที่มีอยู่ในตัวเธอ เพื่อปกป้องตัวเอง และปลดปล่อยเจ้าชายแต่ในขณะเดียวกันเธอ ก็ต้องพิสูจน์ให้เห็นว่าเธอมีจิตใจที่แข็งแกร่งพอที่จะผ่านการทดสอบนี้ ข้าจะไม่กลัว ลีอาน่าตะโกนออกมาแสงจากไม้เท้าของเธอสว่างไสวขึ้นเรื่อยๆผลักดันเงามืดให้ถอยหลังไป เจ้ามีความกล้าหาญและหัวใจที่บริสุทธิ์พอ วิญญาณกล่าวพลางค่อยๆจางหายไป เจ้าจะได้รับสิทธิ์ในการปลดปล่อยเจ้าชาย เมื่อเงาหายไปแสงจากคริสตัลเริ่มจางลงลีอาน่ารู้ว่าเธอสามารถปลดปล่อยเจ้าชายอาเดรียนได้แล้ว เธอเดินไปที่คริสตัลและร่ายเวทมนต์สุดท้ายที่เธอรู้จักแสงสีฟ้า เจิดจ้าปกคลุมไปทั่วทั้งห้องคริสตัลแตกออก และเจ้าชายอาเดรียนก็ถูกปลดปล่อยออกมา ท่านปลอดภัยแล้วเจ้าชายอาเดรียน ลีอาน่ากล่าวด้วยความโล่งใจขณะที่เธอช่วยประคองเขาออกมาจากคริสตัล หลังจากที่เจ้าชายอาเดรียนถูกปลดปล่อยออกจากคุกเวทมนต์ลีอาน่าและเจ้าชายต่างรู้ว่าพวกเขายังมีภารกิจสำคัญที่ต้องทำนั่นคือการกลับสู่อาณาจักรแกรและขาขวขาให้กษัตริย์ และประชาชนได้รู้ถึงการหายตัวไป และการกลับมาของเจ้าชาย ท่านโอเคไหมเจ้าชายอาเดรียน ลีอาน่าถามด้วยความห่วงใยขณะที่เธอช่วยประคองเขา ข้าอ่อนแอลงเล็กน้อย แต่ข้าจะต้องกลับไปยังอาณาจักรของเราเพื่อจัดการกับสิ่งที่เกิดขึ้น เจ้าชายตอบด้วยความแน่วแน่ ทั้งสองเดินทางออกจากห้องลึกลับ และย้อนกลับไปตามทางเดินที่ลีอาน่าเคยผ่านมาเมื่อลีอาน่าถือไม้เท้าของเธอแสงสว่างจากไม้เท้ายังคงนำทางพวกเขาทั้งสองต่างรู้สึกถึงพลังเวทมนต์ที่ค่อยๆสลายไปขณะที่พวกเขาเดินออกจากห้องโบราณนั้น หลังจากเดินทางข้ามผ่านป่ามืด และหมอกที่เคยเต็มไปด้วยอันตรายทั้งคู่ก็พบกับแสงสว่างของอาณาจักรลูมินัสอีกครั้งเมืองหลวงของอาณาจักรยังคงสงบ แต่ความโศกเศร้า และความหวาดกลัวจากการหายตัวไปของเจ้าชายยังคงคุกรุ่นอยู่ เราต้องบอกข่าวดีนี้ให้ทุกคนรู้ ลีอาน่ากล่าวพลางยิ้มอย่างโล่งใจ เมื่อพวกเขาก้าวเข้าไปในเมืองผู้คนเริ่มมองพวกเขาด้วยความตกตะลึงก่อนที่เสียงแห่งความยินดี จะดังขึ้นทั่วทั้งเมือง เจ้าชายอาเดรียนกลับมาแล้ว เจ้าชายกลับมาแล้ว กษัตริย์อเล็กซานเดอร์รีบออกมาต้อนรับลูกชายของเขาด้วยความยินดี อาเดรียนลูกกลับมาแล้ว ข้าคิดถึงเจ้ามาก ข้าปลอดภัยแล้วพ่อเจ้าชายตอบด้วยน้ำเสียงอบอุ่น และทั้งหมดนี้ต้องขอบคุณลีอาน่า ลีอาน่าก้มศีรษะเล็กน้อย ข้าเพียงทำตามหัวใจของข้า และข้าดีใจที่ได้ช่วยท่านกลับมา